แมนตอนนี้เรากำลังมาทำอะไรครับ
มาดูรถลูกค้าครับดูรถ พี่ในกลุ่ม
ครับรถรุ่นอะไรครับ
E39 ครับ
อาการเป็นไงครับ
M52 ท่อน้ำ แรงดัน หลังเครื่องมันแตก
อันนี้
ท่อน้ำแรงดันหลังเครื่องแตกก็มาแก้ปัญหาคือเปลี่ยนข้อต่อคอท่อน้ำ แต่อาจจะใช้เวลาพักหนึ่งเพราะว่ามันความร้อนมันสูง แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเอาอยู่
โอเคครับนี่เรามาให้บริการนอกสถานที่นะครับ
ใช่ครับออกบริการนอกสถานที่ที่ แหลมฉบัง
แหลมฉบัง ถ้า ลูกค้ารถเสียที่ไหนยังไงก็ทักมาถามก็ได้นะครับ
ครับผม
โอเคครับ
ยินดีให้บริการครับ